ตอนที่10องค์รัชทายาทมาเยือน 3 สีหน้าจิงหลินแปรเปลี่ยนทันควัน ร่าลึกถึงเหตุการณ์ครั้งนั้นที่ทำให้ทั้งควันหลงหยวนต้องตกตะลึง ในปีดังกล่าวบิดามารดาของอวินหลัวเฟิงได้นำทัพทหารออกรบกับชาติศัตรู ทว่าอัครมหาเสนาบดีมู่แห่งแว่นแคว้นได้เผลอเปิดเผยความลับนี้ก่อนถูกล่วงรู้เข้าโดยฝั่งตรงข้ามและนำมาสู่ความตายอันน่าสลดของทั้งสองในที่สุด ด้วยเหตุนี้เองอวินลั่วผู้โศกเศร้าจึงได้ส่งทหารทั้งหมดไปถล่มจวนอัครมหาเสนาบดีจนราบคาบก่อให้เกิดกระแสปั่นป่วนขึ้นทั่วทั้งแคว้นหลงหยวนสุดท้ายฮ่องเต้แห่งแคว้นหลงหยวนต้องทรงออกมาห้ามทัพเอง ถึงแม้ฮ่องเต้จะรับสั่งให้อัครมหาเสนาบดีไปเยี่ยมสุสานบิดามารดาของอวินหลัวเฟิงทุกปีเพื่อขอขมาและชดใช้ความผิดประชาชนก็ยังรู้แก่ใจดีว่าฮ่องเต้ทรงเข้าข้างฝั่งอัครมหาเสนาบดีมากกว่า เหตุก็เพราะบุตรีของอัครมหาเสนาบดีคือนางสนมคนโปรดของพระองค์ว่ากันตามตรงโทษของอัครมหาเสนาบดีมูนั้นหนักถึงชั้นประหารทว่าจนบัดนี้ก็ยังคงกินอยู่สบายดี ซ้ำร้ายยังก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่ขึ้นทุกวันจนได้ขึ้นเป็นอัครมหาเสนาบดีในที่สุดแล้วการไปเยี่ยมสุสานประจำปีเล่าแค่ไม่ย่ำยีสุสานก็ดีเท่าไหร่เรื่องให้ไปแสดงความเคารพนั้นคงไม่ต้องพูดถึงตาเฒ่า ดูเหมือนหมู่นี้ท่านจะโมโหบ่อยนะสงบจิตสงบใจลงหน่อยไหมทันใดนั้นเองก็มีเสียงหัวเราะดังเข้ามาในโถงจากด้านนอกหญิงสาวอาภรณ์ขาวเดินเข้ามาด้วยรอยยิ้มเจอแววเกียจคร้านนางมีเสน่ห์ร้ายกาจ ทั้งยังมีกิริยาท่าทางเสมือนไม่ได้รับการอบรมสั่งสอนนางชายตามองใบหน้าอวินลั่วอย่างเฉยชาและไม่ชายตาและชายหนุ่มผู้นั่งอยู่ในโถงกลางเลยแม้แต่น้อยราวกับว่าเขาไม่เคยมีตัวตนอยู่ตรงนั้นก่อนหน้านี้ ชายหนุ่มเพียงนั่งจิบชาอยู่เงียบๆแต่เมื่อได้ยินเสียงอวินล่าเฟิงจึงได้เงยหน้าขึ้นในที่สุดสายตาก็กวาดไปยังร่างของนางด้วยความรู้สึกเสียใจอยู่ภายในปฏิเสธไม่ได้ว่าอวินหลัวเฟิงช่างเป็นสตรีที่งดงามยิ่ง น่าเสียดายที่นางมีดีแค่หน้าอกใหญ่ทว่ากลับคลั่งไคล้บุรุษและไร้ซึ่งคุณสมบัติโดดเด่นใดๆแล้วจะให้นางขยะเช่นนี้ขึ้นมายืนอยู่เคียงข้างเขาได้หรือฟ้ากำหนดชะตามาให้เขาเป็นดั่งมังกรในหมู่บุรุษ ส่วนนางนั้นเป็นแค่เศษขยะที่ผู้คนต่างรังเกียจเดียดฉันหากได้ร่วมหอลงโรงกันแล้วชื่อเสียงทั้งหมดที่มีคงย่อยยับป่นปี้ไม่มีเหลือ อวินลั่วไอแห้งๆสองทีสีหน้ามีแววลำบากใจหลงเหลืออยู่เฟิงเอ๋อเอ๋ยเจ้ามาได้แล้วรีนางเด็กคนนี้อุตส่าห์เป็นเดือดเป็นร้อนแทนให้แท้ๆแต่ยังมาว่าเขาให้สงบจิตสงบใจลงอีกอย่างนั้นหรือ คนเราต้องยั่วยุอารมณ์กันมากถึงเพียงนี้เชียวหรือ อันที่จริงอวินลัวเฟิงมายืนอยู่หน้าประตูได้สักพักหนึ่งแล้ว นางจึงได้ฟังบทสนทนาทุกอย่างระหว่างท่านปู่และจิงหลิน แรกเริ่มเดิมที คำพูดชายชราที่กล่าวหานางทำให้นางรู้สึกไม่ดีกับท่านปู่ผู้น่าสมเพชคนนี้แต่นางไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าต่อหน้าผู้อื่นตาเฒ่าจะยืนหยัดเพื่อปกป้องนาง ดังนั้นความรู้สึกที่มีท่านปู่คอยปกป้องเช่นนี้มันก็ไม่ได้เลวร้ายเสียทีเดียว ริมฝีปากอวินลัวเฟิงโค้งขึ้น ข้าเพิ่งตื่นเป็นธรรมดาที่ข้าจะสายเช่นนี้ เพิ่งตื่นอย่างนั้นหรือ ใบหน้าชราของอวินลั่วร้อนไปด้วยความอับอาย นี่นางเด็กคนนี้คลุกอยู่ในห้องเป็นนานสองนานเพราะนอนหลับอยู่จริงๆหรือนี่ โฮจิงหลินเย้ยหยัน ก็อย่างที่ข้าพูดไปอวินหลัวเฟิงมีธุระสำคัญอะไรที่ไหน ที่ว่าสำคัญนั้นคือนอนหลับแล้วปล่อยให้องค์รัชทายาทต้องทรงรออย่างนั้นรี อวินลัวเฟิงชายตามองค์ชายเฒ่า การนอนหลับเป็นกิจวัตรสำคัญผู้ใดจะมาหาก็ช่างหากข้าไม่ตื่นข้าก็ไม่ออกมาพบใคร เฟิงเอ๋อ อวินหลัวแซงทำเป็นขัดแล้วจึงหันไปทางเด็กหนุ่ม องค์รัชทายาทไม่มีผู้ใดไปอารามโดยปราศจากสาเหตุ ท่านคงไม่เสด็จมาถึงจวนแม่ทัพของข้าในวันนี้เพียงเพื่อดื่มชา ถูกต้องหรือไม่ ชายหนุ่มวางถ้วยชาลง เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงและสายตาที่เย็นชา ท่านแม่ทัพอวินลั่วองค์ชายผู้นี้มาเยือนจวนท่านแม่ทัพก็เพื่อยกเลิกการหมั้นหมายเสีย ท่านคงรู้อยู่แล้วว่าร่างกายหลานสาวท่านผิดปกติ หากไม่มีหมอคอยดูแลรักษานางก็ต้องเป็นเศษขยะไปชั่วชีวิต ดังนั้นด้วยเหตุนี้ ถ้าจะให้จิงหลินใช้ความสามารถของเขาช่วยให้หลานสาวผู้สูงส่งของท่านรวบรวมพลังฌานให้ได้ ข้าไม่อาจรับปากว่านางจะกลายเป็นอัจฉริยะได้แต่อย่างน้อยนางก็จะได้เป็นเช่นคนธรรมดา ไม่ใช่สวะ ตอนที่ 11 องค์รัชทายาทมาเยือน 4 เมื่อได้ยินคำว่ายกเลิกการมั่นหมายสีหน้าอวินลั่วก็เงื่อนลงอย่างเห็นได้ชัดอย่างไรก็ตามข้อเสนอต่อมาของเด็กหนุ่มทำให้อวินลั่วใจชื้น ที่สุดแล้วการที่อวินลัวเฟิงไม่สามารถรวบรวมพลังฌานได้ยังให้เกิดความเจ็บปวดรวดร้าวอยู่ในอกเขา ถ้าหากว่ามันจะช่วยให้นางรวบรวมพลังได้ดังเช่นคนปกติทั่วไป ไม่ต้องเป็นถึงอัจฉริยะก็ได้ เพียงแค่นั้นเขาเองก็จะไม่เสียใจแม่ทัพอวินลั่วจิงหลินกระแอมอย่างเย็นชาพวกเราหมอหลวงเคยรักษาแต่เชื้อพระวงศ์เท่านั้นหากไม่ใช่คำขอขององค์รัชทายาทโดยตุรงข้าคงไม่ชายตาแล ข้าหวังว่าเจ้าจะซาบซึ้งกับข้อเสนอนี้เพราะถ้าหากพลาดโอกาสนี้ไปข้าเกรงว่าอวินหลัวเฟิงคงไม่อาจรวบรวมพลังฌานได้อีกเลยชั่วชีวิตอวินลั่วมีสีหน้าเคร่งเครียดเหมือนกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่าง และก่อนที่ชายชราจะได้ตัดสินใจเสียงหวานใสของเด็กสาวก็กล่าวขึ้นทำลายสมาธิทั้งหมดของเขาลงท่านปู่ข้าไม่ต้องการให้ใครมาวินิจฉัยร่างกายข้าก่อนที่อวินลั่วจะตัดสินใจ ก็เผยการตัดสินใจของนางให้ทุกคนทราบแล้วอวินลัวเฟิงในที่สุดชายหนุ่มก็ทนไม่ไหวจนต้องลุกขึ้นยืนใบหน้าหล่อเหลาแฝงแววเย้ยหยันไม่เหลือเขาความสงบนิ่งอีกต่อไป นี่เจ้าปรารถนาจะไล่ตามข้ามากขนาดนั้นเชียวหรือเพียงเพื่อข้าเจ้าถึงกับยินยอมเป็นสวะไปชั่วชีวิตอย่างนั้นหรือใบหน้าเกาหลิงดูไม่ได้เลยเมื่อเขากำหมัดแน่นถ้าไม่เห็นแก่ผู้เฒ่าอวินลั่ว ป่านนี้กำปั่นนี้คงเวียงใส่อวินลัวเฟิงไปแล้วอวินลัวเฟิงมองเกาหลิงหัวจรดเท้าริมฝีปากปิดโค้งอย่างร้ายกาจองค์รัชทายาททรงหลงตัวเองไปหน่อยหรือไม่ต่อให้บุรุษหน้าตาดาดดาดเช่นท่านมาหาข้าถึงเตียง ข้าคงไม่ยอมลดตัวลงไปแลด้วยซ้ำเจ้าใบหน้าเกาหลิงถอดสีลงเรื่อยๆร่างทั้งร่างไม่อาจกักกลั้นโทสะไว้ได้อีกต่อไปดวงตาคมปูรายมองอวินหลัวเฟิงเฉกเช่นใบมีดเขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นชา เจ้านี่มันไร้ยางอาย ท่านแม่ทัพอวินลั่วท่านอบรมหลานสาวมาอย่างไรกันจะอย่างไรเสียเขาก็มีรูปโฉมงดงามยิ่งกว่าบุรุษผู้ใดในหลงหยวนแต่หญิงสาวนางนี้กลับกล่าววาจาจับจ้วงว่าเขาไม่มีอะไรดีอย่างนั้นหรือใครๆก็รู้ว่าถ้าหากให้สตรีทุกนางในหลงหยวนที่อยากแต่งงานกับเขามาเข้าแถวเรียงกันหางแถวคงยาวตั้งแต่ห้องนี้ไปจรดป่าอสูรเซียนที่อยู่ไกลออกไปสุดลูกหูลูกตาโน่นถูกต้องแล้ว ถ้าไม่ได้อบรมสั่งสอนหลานสาวข้ามาอย่างดีเพราะเพื่อแคว้นหลงหยวนข้าจึงได้ทิ้งหลานสาววัย4 ขวบไปยังชายแดนและเมื่อข้าไปข้าก็มิได้หวนกลับมานานถึง10 ปีพระองค์จะทรงคาดหวังให้ข้าดูแลสั่งสอนนางเยี่ยงไร เดิมทีอวินลั่วก็ตกใจกับคำพูดรุนแรงของอวินลัวเฟิงอยู่หรอก แต่พอได้สติกลับต้องมาฟังคำกล่าวโทษของเกาหลิง ใบหน้าชราพลันทะมึงทึงทันทีเพื่อควันหลงหยวนเขาจำใจทั้งบ้านทิ้งครอบครัวไปนานนับ10 ปี แต่สุดท้ายองค์รัชทายาทแห่งหลงหยวนเองกลับทรงตำหนิว่าเขาอบรมสั่งสอนหลานสาวมาได้ไม่ดีพอ แล้วจะไม่ให้เขารู้สึกผิดหวังได้อย่างไร สีหน้าเกาหลิงเองก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยเช่นกัน เมื่อรู้ตัวว่าพูดผิดไป เขาจึงผินหน้าไปทางอวินลัวเฟิงอีกครั้ง อวินลัวเฟิงข้าไม่สนใจหรอกว่าเจ้าจะเป็นหญิงขยะอย่างไร ข้ายังปรารถนาจะทำให้คำมั่นสัญญาที่จะแต่งงานกับเจ้าเป็นจริง แต่ดูเจ้าสิทำตัวเหลวแหลกเช่นนี้ ต่อให้ข้าหย่าร้างกับเจ้าความผิดก็ยังอยู่ที่ตัวเจ้าอยู่ดี ถึงจะเป็นเช่นนั้นองค์รัชทายาทคนนี้ก็ยังคิดถึงความมุ่งมั่นทุ่มเท และความดีความชอบของท่านแม่ทัพที่ทำเพื่อควันหลงหยวน ข้าถึงได้ตัดสินใจที่จะช่วยให้เจ้าได้ฝึกฝนรวบรวมพลังฌาน แต่เจ้าก็ยังเลือกที่จะรังควานข้า คนเราควรรู้จักที่ต่ำที่สูงบ้าง อะไรที่ไม่ได้เป็นของเจ้าตั้งแต่แรกก็จะไม่มีวันเป็นของเจ้า เกาหลิงเย้ยหยัน ทุกถ้อยคำเหมือนคมหนามทิ่มแทงอันที่จริงเป็นที่รู้กันทั่วไปว่าองค์ชายเกาหลิงทรงมีพระอัธยาศัยดี แต่เพราะอยู่ต่อหน้าอวินหลัวเฟิง พระองค์จึงทรงหยาบคายเช่นนี้ ใครกันแต่งตั้งนางขยะนี่ให้เป็นคู่หมั้น จะไม่ให้เขาขยะแขยงได้อย่างไรวันคืนที่ฝันผ่านได้เห็นหน้านางเมื่อใดก็ให้ระคายเคืองใจจนเขาแทบยับยั้งตนไม่ได้จริงๆ อย่างไรก็ตาม อวินหลัวเฟิงนางนี้ก็เหมือนกับหนังสุนัขที่ไม่ว่าจะสะบัดอย่างไรก็ไม่ยอมหลุด ตอนที่ 12 องค์รัชทายาทมาเยือน 5 นี่องค์รัชทายาททรงไม่เข้าใจภาษาคนหรืออย่างไร อวินลั่วพิงย่นคิ้วเล็กน้อยปลายตาไปยังจิงหลินโดยที่ยังคงมีรอยยิ้มชั่วร้ายประดับใบหน้า ข้าไม่ได้ปฏิเสธความช่วยเหลือของเขาเพราะข้าอยากไล่ตามท่าน แต่เพราะเขาไร้ความสามารถพอที่จะเยียวยาร่างกายของข้าต่างหาก ถ้าว่าตามเสี่ยวโมการที่นางไม่สามารถรวบรวมพลังฌานได้ ไม่ใช่เพราะนางป่วย แต่เพราะร่างกายของนางพิเศษเกินไปต่างหากเล่า ดังนั้นต่อให้ทักษะการแพทย์ของจิงหลินจะเลิศเลอเพียงไร เขาก็ไม่อาจรักษาเยียวยานางได้ ดวงตาจิงหลินพลันโกรธเกรี้ยวแวนแรงขณะเอ่ยน้ำเสียงเย็นเหยียบอวินหลัวเฟิง ขยะอย่างเจ้ารักษาไปก็เปลืองสมุนไพรเปล่าๆหากไม่เห็นแก่ความหวังดีขององค์รัชทายาทเจ้าอย่าหวังว่าข้าจะชายตาแลเจ้า เอาละในเมื่อเจ้าเองก็ไม่ได้ต้องการให้ข้ารักษา ก็เชิญเจ้าเป็นเศษขยะชั้นต่ำต่อไปชั่วชีวิตเถิด เหตุใดเจ้าถึงได้งงมยอมปล่อยให้โอกาสดีๆหลุดมือไปเช่นนี้ปัง อวินลั่วฟาดโต๊ะด้วยพละกำลังมหาศาลจนมันแตกออกเป็นสองเสียงในชั่วพริบตา น้ำชาหกเลอะไปทั่วพื้นจิ่งหลินเจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใครต่อให้หลานสาวข้าเป็นแค่เศษสวะ ตระกูลอวินของข้าก็มีกองกำลังอีกนับล้านที่พร้อมจะยืนหยัดอยู่เคียงข้างนาง ไม่ว่าใครก็อย่าได้คิดที่จะรังแกนางอีก ดีดีมาก จิ่งหลินบันดาลโทสะถึงขีดสุดแล้วหัวเราะอย่างชั่วร้าย อวินลั่ว ในเมื่อเจ้าดูถูกพวกข้าหมอหลวงก็อย่ามาเสียใจหลังก็แล้วกัน เมื่อเจ้าบาดเจ็บเจียนตายไม่มีใครเยียวยา ก็อย่าได้โผล่หน้าไปวางเพื่อเชิญพวกข้าอีก เฮ้อ อวินลั่วยิ้มเยาะโค้งริมฝีปากแล้วคำรามอย่างเกรี้ยวกราด10 ปีที่แล้วบุตรชายคนรองของข้า อวินชิงอย่าบาดเจ็บสาหัสเดิมที่ในฐานะหมอหลวงเจ้าควรที่จะรักษาเขาได้ แต่พอข้าดั้นด้นไปถึงวังเพื่อเชิญพวกเจ้าก็หาได้มีใครสนใจไม่ เจ้าทำร้ายบุตรชายคนโตของข้าและยังเป็นสาเหตุให้บุตรชายคนรองของข้าต้องตาย แล้วหากเจ้าอยากช่วยเหลือหลานสาวข้าขนาดนั้นแล้วก็ทำไมเจ้าจึงไม่โผล่หัวมาตั้งแต่ตอนที่นางเริ่มมีอาการไม่สามารถรวบรวมพลังฌานได้กันเล่า เจ้ามาปรากฏตัวเอาป่านนี้ทำทีเป็นมีเมตตา คิดหรือว่าหากข้าบาดเจ็บเจียนตายจริงๆข้าจะยอมหลู่เกียรติตัวเองแล้วก้มหัวขอร้องให้เจ้ารักษา เมื่อได้ยินความเกลียดชังในน้ำเสียงชายเฒ่า ดวงตาอวินหลัวเฟิงพลันส่องประกายแข็งกร้าว ดูเหมือนว่าหลังจากคนพวกนี้ออกไปแล้ว นางคงต้องไถ่ถามถึงความจริงเบื้องหลังความตายของบิดาและท่านอาของนางเสียหน่อย ตามสบาย จิ่งหลินขบฟันแน่น องค์รัชทายาทช้าเห็นแล้วว่าท่านทรงมิควรลำบากลำบนเพื่ออวีเนวเฟิง นางสวะน่านตระกูลอวินสิ้นหวังแล้วจริงๆเฮ้อกล่าวจบดังนั้นเขาก็สะบัดอาภรณ์หมุนตัวกลับและเดินจากกูไป กระนั้นเมื่อมาถึงหน้าประตูเขาก็พูดดูต่ออย่างโกรธเกรี้ยวโดยไม่หันกลับมามองอวินลั่วอวินลั่วต่อแต่นี้ไปหากอยากให้หลานสาวเจ้าได้รับการรักษาต่อให้เจ้าคุกเข่าลงร้องขอต่อหน้า ข้าก็จะไม่ยื่นมือช่วยเหลือใครในตระกูลอวินอีกเชิญตามสบาย หลานสาวข้าไม่ต้องการความห่วงใยจากเจ้า ตราบใดที่ข้ายังมีชีวิตอยู่ข้าจะไม่ยอมให้ใครมารังแกนางอีก อวินลั่วทั้งขึ้นเสียงและขับไล่สายส่ง จิ่งหลินทำให้เขามัวหมากทีเดียว เกาหลิงมองอวีนลั่วแต่ไม่เอ่ยวาจาใดๆเขาก้าวเดินออกไปอย่างรวดเร็วแต่ก่อนจากเขาก็ยังชำเรื่องมองอวีนลั่วพิงอย่างไม่เต็มใจนักความรังเกียจเดียดฉันยังคงเต็มเปี่ยมอยู่ในสายตานี่ตาเฒ่า ท่านปู่ต่างหากอวีนลั่วนั่งลงอย่างขุ่นเคืองจ้องมองอวีนลัวเฟิงด้วยอารมณ์ขุ่นมัวอวีนลัวเฟิงแตะจมูกตัวเองท่านปู่ปีนั้นเกิดอะไรขึ้นกับท่านพ่อและท่านอาของข้าท่านบอกคำทีเถอะอา ได้ยินเช่นนั้นอวีนลั่วก็หม่นหมองไปเมื่อนึกย้อนถึงเรื่องราวในอดีตพลันดวงตาก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าเรื่องมันยาวนักตอนที่บิดาของเจ้ายังเป็นรองแม่ทัพแห่งควันหลงหยวนฮ่องเต้ก็ส่งเขาไปรบกับชาติศัตรู ผลคืออัครมหาเสนาบดีมูได้เผยความลับให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ทำให้พ่อแม่ของเจ้าต้องตายด้วยเหตุนี้เองข้าจึงต่อสู้กับคนสารเลวมูสิงเฉวนั่นแล้วส่งกองทัพไปทำลายจวนของเขา